ใต้พื้นดิน หรือบนต้นไม้ที่เราเดินผ่านทุกวัน มีอาณาจักรหนึ่งที่ไม่ต้องมีผู้นำ แต่ทุกชีวิตกลับรู้หน้าที่ของตัวเองอย่างแม่นยำ เมืองของมด เมืองที่ไม่มีเสียงสั่ง ไม่มีคำพูด แต่สามารถทำงานได้พร้อมกันเหมือนมีแผนอยู่ในหัวเดียวกัน สิ่งที่น่าทึ่งคือ พวกมันไม่ได้เกิดมาต่างกันเลย แต่ถูกสร้างให้ต่างตั้งแต่ยังไม่ลืมตาดูโลก ตอนนี้เราจะพาคุณไปดูเบื้องหลังของระบบชีวิตที่แม่นยำที่สุดในธรรมชาติ และอาจทำให้เรารู้ว่า การทำงานร่วมกันโดยไม่ต้องมีใครสั่ง ก็อาจเป็นวิวัฒนาการที่ฉลาดที่สุดของโลกนี้ ถ้าเราย่อร่างตัวเองให้เล็กลงกว่าปลายนิ้ว แล้วค่อยๆ มุดลงไปใต้ผืนดิน เราจะเห็นโลกอีกใบหนึ่งที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลย ในความมืดชื้นของอุโมงค์แคบๆ มดนับร้อยกำลังเดินสวนกันอย่างเป็นระเบียบ บางตัวขนเศษใบไม้ บางตัวแบกตัวหนอน บางตัวลากอาหารกลับรังอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย ไม่มีใครถือแผนที่ ไม่มีใครคอยตะโกนสั่ง แต่ทุกตัวเหมือนรู้หน้าที่ของตัวเองอย่างแม่นยำ มันไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือระบบชีวิตที่ธรรมชาติวางไว้อย่างแม่นยำกว่ากลไกใด ๆ ในรังมดไม่มีนาย ไม่มีหัวหน้า แต่มีสิ่งที่เรียกว่าหน้าที่ และทุกชีวิตในนั้นถูกหล่อหลอมให้ทำหน้าที่นั้นโดยไม่ลังเล มดงานจะออกหากิน มดทหารจะยืนเฝ้ารัง ส่วนมดพี่เลี้ยงจะดูแลตัวอ่อนอยู่ลึกเข้าไปข้างใน ทั้งหมดทำงานไปพร้อมกัน เหมือนเมืองเล็กๆ ที่ทุกคนเข้าใจบทบาทของตัวเอง โดยไม่ต้องมีเสียงประกาศ คำถามคือ ใครเป็นคนสั่งทั้งหมดนี้ ทำไมมดแต่ละตัวถึงรู้หน้าที่ของมันทั้งที่ไม่มีใครบอก นักชีววิทยาเรียกระบบนี้ว่า self organization หรือการจัดระเบียบตัวเองโดยไม่ต้องมีผู้นำ แต่ถ้าไม่มีผู้นำแล้วใครเป็นคนกำหนดว่า ใครจะเป็นมดงาน ใครจะเป็นทหาร หรือใครจะได้กลายเป็นราชินีที่ครอบครองทั้งรัง สิ่งนั้นไม่ได้เกิดตอนมันโต แต่มันเริ่มตั้งแต่ยังเป็นไข่ และในตอนต่อไปเราจะพาไปรู้ว่า จากไข่เล็กๆฟองเดียวกันทำไมถึงกลายเป็นชีวิตที่แตกต่างได้ขนาดนั้น ในรังมดที่เราเห็นวุ่นวายภายนอก ที่จริงแล้วทุกชีวิตในนั้นเริ่มต้นจากจุดเดียวกัน ไข่เล็กๆ ฟองหนึ่ง ราชินีมดเป็นผู้วางไข่ทั้งหมดในรัง และไข่ทุกฟองดูเหมือนกันไปหมด ไม่มีใครรู้จากภายนอกได้เลยว่า ฟองนี้จะกลายเป็นมดงาน หรืออีกฟองจะกลายเป็นราชินี แต่สิ่งที่กำหนดอนาคตของมันไม่ใช่ยีน ไม่ใช่โชค แต่มันคือการเลี้ยงดู เมื่อตัวอ่อนฟักออกจากไข่ มดพี่เลี้ยงจะคอยดูแลอย่างใกล้ชิด แต่ไม่ใช่ทุกตัวจะได้รับอาหารเท่ากัน บางตัวได้อาหารเพียงเล็กน้อย เน้นพลังงานให้รอด บางตัวได้อาหารมากขึ้น โปรตีนเข้มข้น และมีเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น ที่จะได้รับอาหารพิเศษชนิดหนึ่ง ที่มีส่วนผสมของฮอร์โมนจากต่อมของมดพี่เลี้ยง อาหารพิเศษนั้นคือสิ่งที่ทำให้เกิดราชินี นักชีววิทยาพบว่า ฮอร์โมนและสารอาหารในอาหารของตัวอ่อน จะไปกระตุ้นการทำงานของยีนบางชุดให้เปิดหรือปิด ผลที่ตามมาคือ รูปร่างและหน้าที่ที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง ถ้าได้รับอาหารน้อย มันจะกลายเป็นมดงาน แข็งแรง อดทน แต่มีขนาดเล็ก ถ้าได้รับอาหารมากจะกลายเป็นมดทหาร ตัวใหญ่ กรามแข็งแรง พร้อมสู้ แต่ถ้าได้รับอาหารพิเศษมากที่สุด ร่างกายจะพัฒนาเป็นมดราชินี มีปีก มีอวัยวะสืบพันธุ์ และมีอายุยืนยาวที่สุดในรัง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงตัวอ่อนเพียงไม่กี่วัน ก่อนจะเข้าดักแด้และกลายเป็นมดเต็มวัย สิ่งที่น่าทึ่งคือ มดไม่ได้เกิดมาแตกต่างกันตั้งแต่แรก แต่ถูกเลี้ยงให้ต่างตามสิ่งที่รังต้องการในเวลานั้น ถ้ารังขาดแรงงาน ตัวอ่อนส่วนใหญ่จะถูกเลี้ยงให้ออกมาเป็นมดงาน ถ้ารังถูกคุกคามจะมีมดทหารเพิ่มขึ้น และถ้ารังเตรียมจะขยายอาณาจักร มดพี่เลี้ยงจะเริ่มเลี้ยงตัวอ่อนบางกลุ่มให้กลายเป็นราชินีรุ่นใหม่ ทั้งหมดนี้ไม่ได้มีใครสั่ง แต่เกิดจากระบบที่รู้เองว่าตอนนี้รังต้องการอะไรในเวลานั้นกันแน่ ธรรมชาติสร้างกลไกนี้ไว้เพื่อให้รังมดอยู่รอด และในตอนต่อไปเราจะไปดูกันว่า ถ้าไม่มีใครสั่ง แล้วมดพี่เลี้ยงรู้ได้ยังไงว่ารังต้องการใครในเวลานั้นกันแน่ ในรังมดไม่มีใครถือวิทยุสื่อสาร ไม่มีศูนย์บัญชาการ แต่มดพี่เลี้ยงกลับรู้เสมอว่า ตอนนี้รังต้องการอะไร ถ้าอาหารขาด พวกมันจะรีบเปลี่ยนหน้าที่ออกไปหาอาหาร ถ้าศัตรูใกล้เข้ามา มดทหารจะเพิ่มขึ้น ถ้าราชินีหายไป รังจะเริ่มสร้างราชินีใหม่ คำถามคือ พวกมันรู้ได้ยังไง ทั้งที่ไม่มีใครบอก คำตอบอยู่ในสิ่งที่เราแทบมองไม่เห็น กลิ่น มดสื่อสารกันด้วยสารเคมีเล็กๆ ที่เรียกว่าฟีโรโมน มันไม่มีกล่องเสียง ไม่มีคำพูด แต่ทุกการกระทำในรังถูกควบคุมด้วยกลิ่นในอากาศ ราชินีจะหลั่งกลิ่นเฉพาะตัวที่บอกทั้งรังว่าเรายังอยู่ กลิ่นนี้จะกดไม่ให้มดตัวอื่นพัฒนาเป็นราชินีใหม่ ตราบใดที่กลิ่นยังอยู่ รังยังคงสมดุล แต่เมื่อกลิ่นนั้นจางลง เหมือนเสียงประกาศที่เงียบหายไปในเมืองใหญ่ มดพี่เลี้ยงจะรู้ทันทีว่ารังขาดราชินี แล้วเริ่มกระบวนการใหม่ เลี้ยงตัวอ่อนบางตัวให้กลายเป็นราชินีรุ่นถัดไป ไม่ใช่แค่เรื่องราชินีเท่านั้น กลิ่นยังบอกข้อมูลแทบทุกอย่างในรัง กลิ่นอาหารใหม่จะดึงมดงานให้ตามเส้นทางไปหา กลิ่นเตือนภัยจะกระตุ้นมดทหารให้ออกมาปกป้อง แม้แต่ตัวอ่อนก็หลั่งกลิ่นอ่อนๆ เพื่อเรียกร้องให้มดพี่เลี้ยงมาป้อนอาหาร ทั้งรังจึงเหมือนระบบที่ขับเคลื่อนด้วยเครือข่ายของกลิ่น ที่ส่งข้อมูลไปมาระหว่างกันตลอดเวลา ไม่มีใครเป็นผู้นำ แต่ทุกตัวกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบเดียวกัน ระบบนี้ฉลาดจนมนุษย์นำไปศึกษา เพราะมันคือแบบจำลองของเครือข่ายอัจฉริยะ คล้ายระบบคอมพิวเตอร์ที่กระจายการตัดสินใจ หรือแม้แต่ เอ ไอ ที่เรียนรู้จากข้อมูลโดยไม่มีศูนย์กลางควบคุม ในโลกของมด ไม่มีเสียงสั่ง มีเพียงกลิ่นที่ลอยอยู่ในอากาศที่บอกทุกชีวิตให้ขยับอย่างพร้อมเพรียง และกลิ่นนั่นเองคือหัวใจที่ทำให้รังมดเหมือนมีสมองเดียวกัน ในตอนต่อไปเราจะไปดูตอนที่ระบบนี้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เมื่อราชินีรุ่นใหม่เติบโตบินออกจากรัง และขยายอาณาจักรให้กว้างขึ้น โดยที่ไม่มีใครต้องสั่งเลยแม้แต่คำเดียว เมื่อถึงเวลาที่รังมดพร้อม ระบบภายในจะเริ่มขยับช้าๆ เหมือนเมืองที่เตรียมจะสร้างสาขาใหม่ มดพี่เลี้ยงจะเริ่มเลี้ยงตัวอ่อนบางกลุ่ม ให้ได้รับอาหารพิเศษมากขึ้นกว่าปกติ อาหารที่เต็มไปด้วยพลังงานและฮอร์โมนจากต่อมราชินี พวกมันคือตัวอ่อนราชินีรุ่นใหม่ ในขณะเดียวกัน มดตัวผู้ก็จะถูกสร้างขึ้นมาจำนวนหนึ่ง แม้จะมีชีวิตสั้น แต่หน้าที่เดียวของมันคือผสมพันธุ์ เมื่อเข้าสู่ฤดูฝน ช่วงเวลาที่อากาศชื้นและเหมาะที่สุด ราชินีรุ่นใหม่และมดตัวผู้จะงอกปีก แล้วบินออกจากรังพร้อมกัน นี่คือสิ่งที่นักชีววิทยาเรียกว่าการบินสืบพันธุ์ ภาพนับพันตัวบินออกจากพื้นดินพร้อมกันในเย็นวันฝนพรำ ดูเหมือนฝุ่นบางเบา แต่แท้จริงคือการเริ่มต้นของชีวิตรุ่นต่อไป กลางอากาศ มดตัวผู้และราชินีจะผสมพันธุ์กัน ตัวผู้จะตายในเวลาไม่นานหลังจากนั้น ส่วนราชินีที่ผสมพันธุ์แล้ว จะสลัดปีกของตัวเองออก เก็บสเปิร์มไว้ในร่างกายเพื่อใช้ตลอดชีวิตที่เหลือ จากนั้นเธอจะเริ่มภารกิจใหม่ สร้างรังของตัวเอง ราชินีที่เพิ่งผสมพันธุ์จะหาที่ปลอดภัย บางตัวซ่อนใต้ใบไม้ บางตัวมุดลงดิน บางตัวสร้างรังจากใบไม้สด โดยใช้แรงของขาและกรามเพียงคู่เดียว เธอจะเริ่มวางไข่ชุดแรก เลี้ยงลูกด้วยพลังงานจากไขมันสะสม และกล้ามปีกที่สลายกลายเป็นอาหารสำรอง จนเมื่อมดงานรุ่นแรกฟักออกมา หน้าที่ในการเลี้ยงดูลูกหลานจะถูกส่งต่อให้พวกมัน จากนั้นรังใหม่จะค่อยๆเติบโต เริ่มมีมดงาน มดทหาร และพี่เลี้ยงเพิ่มขึ้น จนกลายเป็นอาณาจักรเล็กๆ ที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง และในอีกไม่กี่ฤดูฝนข้างหน้า รังนั้นก็จะส่งราชินีรุ่นถัดไปออกบินเช่นเดียวกัน เหมือนต้นไม้ที่ผลิดอก ออกผลแล้วกระจายเมล็ดไปทั่ว ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยไม่มีใครต้องสั่งใคร ไม่มีผู้นำ ไม่มีเสียงประกาศ แต่ทุกชีวิตรู้หน้าที่ของตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบ นี่แหละคือความอัศจรรย์ของธรรมชาติ ระบบที่ออกแบบให้ความร่วมมือและสมดุล คือสิ่งที่รักษาชีวิตให้เดินต่อ ในท้ายที่สุดคำถามที่เราเริ่มต้นไว้ ใครเป็นคนกำหนดว่ามดตัวไหนจะเป็นอะไร คำตอบก็คือ ไม่มีใครเลย ธรรมชาติต่างหากที่เป็นผู้ออกแบบ และทุกชีวิตในรัง เพียงแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้น ในรังมดไม่มีใครใหญ่กว่าใคร ไม่มีใครถือคำสั่งหรือได้อภิสิทธิ์พิเศษ แต่ทุกชีวิตกลับทำให้ทั้งระบบดำรงอยู่ได้ พวกมันไม่ทำเพื่อความยิ่งใหญ่ของตัวเอง แต่ทำเพื่อให้รังอยู่รอด บางตัวใช้ชีวิตทั้งชีวิตหาอาหาร บางตัวปกป้องรังจนวันสุดท้าย บางตัวถูกสร้างมาเพื่อสืบพันธุ์แล้วก็ตาย และมีเพียงไม่กี่ตัวที่จะได้กลายเป็นราชินี แต่ไม่ว่ามดตัวไหนจะเกิดมาเป็นอะไร ทุกตัวมีบทบาทในสมดุลของระบบ ธรรมชาติของมดจึงไม่ใช่การแย่งอำนาจ แต่คือการร่วมมือกันโดยไม่ต้องมีใครสั่ง และผลลัพธ์ของมันคือความสมบูรณ์ ลองมองกลับมาที่โลกของเรา บางทีสิ่งที่เรียกว่าการอยู่ร่วมกัน อาจไม่ได้ซับซ้อนเท่าที่คิด เราอาจไม่ต้องเป็นคนที่สั่ง แต่แค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เข้าใจว่าตัวเล็กๆของเราก็มีความหมายต่อระบบใหญ่ เท่านั้นโลกทั้งใบก็อาจเดินได้อย่างสมดุลเหมือนในรังมด นี่คือสิ่งที่มดตัวเล็กๆกำลังบอกเราอยู่ทุกวัน แต่เราอาจยังไม่เคยฟัง และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวจากอาณาจักรมด โลกใบจิ๋วที่เต็มไปด้วยการออกแบบอันแม่นยำของธรรมชาติ ถ้าใครฟังถึงวินาทีนี้ ช่วยเม้นว่า แปด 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 เป็นโค้ดลับเฉพาะคนฟังจบ ให้แอดมินได้ชื่นใจที ขอบคุณนะครับที่ฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ